สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องแฟนคลับ FC กันทุกคนนะครับเนาะ พบกันเป็นประจำคือเก่าแล้วครับ ในยามแลงๆ หลังจากเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาทักทาย เข้ามาพูดคุย เข้ามาขอกำลังแรงใจครับ มื้อนี้ก็เลิกงานแล้วครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้กลับบ้านหรอกครับ นั่งกินลมชมวิว นั่งสูดบรรยากาศ รับออกซิเจนเนาะ เอาบรรยากาศลมพัดเย็นๆ ทำให้ร่างกายสดชื่น ทำให้จิตใจสดใส นั่งเล่น นั่งหัว นั่งยิ้ม เข้ามาทักทายสำบายดีพี่น้อง ค่อยหายคิดถึงครับ รู้สึกว่าได้มาเว้ามาคุยแล้วก็ดีขึ้นแน่ครับ สภาพจิตใจดีขึ้น ก็ทำให้มีความสุข หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจรื่นเริง ร่างกายก็แข็งแรงครับพี่น้อง ยัง <laughs> เฒ่าคักแล้วครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในแลงมื้อนี้ครับ ลมพัดวีวีเย็นสบายพี่น้องเอ้ย เลิกงานเลิกการแล้วก็มานั่งกินลมชมวิวอยู่นี่แหละ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง นี่แหละครับสถานที่หรือว่าหนทางลงไปลานจอดรถ ก่อนจะเดินทางเข้าไป ย่างเข้าไปเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้มีต้นไม้ พอได้มีความสดชื่น เขียวขจี ทำให้จิตใจสดชื่นอยู่ครับผม พอได้เบิ่งได้แยงอยู่พี่น้องเอ้ย ความสวยงามตามธรรมชาติเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศ เป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ชีวิตกรรมกรก่อสร้าง ลูกจ้างรายวันเนาะ มาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ นั่งกินลมชมวิว ค่อยหายความคิดถึงบ้าน ค่อยหายคิดถึงพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะ เป็นจั่งใดกันบ้างครับ ตอนนี้พี่น้องอยู่ทางบ้านเฮา พากันเฮ็ดหยังแน่เนาะ กลับจากไฮ่จากนาเข้าบ้านไป ได้หยังกินแลงครับพี่น้อง บ่ว่าสิทำการทำงานหรือว่าเฮ็ดหยังอยู่ก็ขอให้มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุข นอนหลับฝันดี เก็บแฮงไว้สู้งานในมื้อต่อๆไปครับพี่น้อง เข้ามาทักทายพี่น้องเพียงแค่นี้ครับสำหรับมื้อนี้ ขอทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ